สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอกันกับ DJ THOR REVIEWER กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาทำคลิปตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับ Request หนึ่งข้อความนะครับผมที่อยากจะให้แนะนำในส่วนของครีมกันแดดที่เอาไว้ออกนะครับเวลาที่แดดจัดๆเวลาที่เล่นกีฬาเวลาที่ต้องเจอแดดจัดมากมีเหงื่อออกเยอะแล้วก็คุมมันอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าต้องเป็นอะไรที่ประสิทธิภาพในการกันแดดต้องดีเนาะต้องกันแดดได้ดีต้องกันน้ำต้องกันเหงื่อได้ด้วยครับเพราะว่าเวลาที่เราออกกลางแจ้งแล้วก็เล่นกีฬาเนี่ยเราก็จะมีเหงื่อแล้วก็นะครับผมมี ฝุ่นควันมีอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะทำให้กันแดดเนี่ยไม่เสถียรได้เพราะฉะนั้นครีมกันแดดที่เราจะต้องใช้จะต้องอย่างแรกเลยก็คือต้องค่ากันแดดต้องสูงนะครับกันได้ทั้ง รังสี UVA และก็ UVB นะครับผมแล้วก็ต้องกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะครับวันนี้ต่อตระกูลเลือกให้1ยี่ห้อก็แล้วกันนะครับผมที่หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับมีจำหน่ายกันทั่วไปหาซื้อง่ายราคาไม่แพง1สูตรของ biore ตัวนี้เลยนะครับผมที่เขาออกแบบมาสำหรับการออกแดดจัดๆมีสรรพคุณในเรื่องของการปกป้องรังสีที่ดีแล้วก็ยังกันน้ำกันเหงื่อกันอีกด้วยนะครับนี่คือในส่วนของ Sports Outdoor biore UV Perfect Milk หลอดสีฟ้านี่เองแหละนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวไปดูสรรพคุณกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนี่คือ biore UV Perfect Milk SPF 50บวก PA 4บวกนะครับบวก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 ค่ากันแดดสูงมากเลยแล้วก็เป็นเนื้อน้ำนมในการปกป้องแสงแดดนะครับที่เขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อและก็ติดทนนานเหมาะอย่างยิ่งสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่ากีฬาทางน้ำนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือ very high level of UV protection ระดับการปกป้องที่สูงสุดนะครับปกป้องทั้งรังสี UVA 1 UVA 2 และก็ UVB พร้อมด้วย SPF 50บวก PA 4บวกที่ติดทนมากๆเลยนะครับข้อที่ 2 ก็คือ very water resistant นะครับกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อสูตรกันน้ำกันเหงื่อนะครับไม่ก่อให้เกิดคราบขาวหลังทาเหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่ากีฬาทางน้ำใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ3ก็คือเป็นเนื้อน้ำนม smooth milk เกลี่ยง่ายทาง่ายบางเบารู้สึกสบายผิวแล้วก็ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและก็ผิวกายพร้อมผ่านการทดสอบว่าไม่ก่อให้เกิดสิวหรือว่า non comedogenic test นั่นเองนี่นะข้อดีเด่นๆหลักๆนะครับแค่3ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ love แล้วนะครับ1ก็คือปกป้องกันแดดที่สูงสุดมากๆ2ก็คือกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็3ก็คือไม่เหนียวไม่มันแล้วก็ไม่วอกเดี๋ยวเราไปดูเนื้อนะครับในส่วนของเจ้าครีมกันแดดตัวนี้กันดีกว่านะครับของ biore ว่าเป็นอย่างไรก็ต่อตระกูลจะให้ดูในส่วนของเนื้อสัมผัสเนาะนะครับผมว่าเป็นเนื้อน้ำนมที่เกลี่ยง่ายทาง่ายจริงไหม แล้วก็ทาแล้วมันจะไม่วอกไม่มันจริงหรือเปล่านะครับผมแต่อาจจะมีนิดนึงที่ต้องระวังก็คือว่าส่วนมากทุกสูตรของ biore เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เยอะพอสมควรเป็นอันดับต้นๆรู้สึกว่าจะเป็น ถ้าเกิดว่าใส่มาในสูตรเนี่ยก็แอลกอฮอล์จะอยู่ในลำดับที่ 3 ที่ 4 ประมาณนี้ ซึ่งก็ถือว่าปริมาณเยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อาจจะแพ้แอลกอฮอล์หรือว่าแพ้น้ำหอมหรือว่าแพ้อะไรในครีมกันแดดหรือว่าเครื่องสำอางก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยง หรือทาในปริมาณที่น้อยหน่อย หรือได้มีการ test นะครับก่อนการใช้เช่นการทาใต้วงแขนทิ้งไว้ 1 คืน ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดปกติก็สามารถจะใช้ได้ วิธีการใช้ ครีมกันแดดของ biore ถ้าเกิดว่าเป็นขวดแบบนี้นะครับผมก็ให้เขย่าให้ดี นะครับคือข้างในเราจะได้ยินเสียงลูกกลิ้งที่เขาใส่มาเพื่อให้เราได้มีการเช็คเขย่าครีมกันแดดให้มันเข้ากัน เพราะว่ามันเป็นสูตรน้ำนม สูตรน้ำนมเวลาที่มันตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยมันอาจจะตกตะกอนหรือไม่เข้ากัน เพราะฉะนั้นก่อนใช้ให้เขย่าให้เข้ากันให้ดีซะก่อนนะครับเขย่าเขย่าเขย่าให้เข้ากันแบบนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดู texture ของเขาว่าเป็นอย่างไร เราลองทาที่หลังมือดูนะครับผม เกลี่ยง่ายทาง่าย แต่ทันทีที่เปิดออกมาก็จะได้กลิ่นแอลกอฮอล์แรงหน่อยนิดนึงนะ เกลี่ยง่ายทาง่ายสบายผิวเย็นสดชื่นนะครับ เหมาะอย่างยิ่งเลยกับการที่เราจะต้องเจอแดดจัดๆนะครับผม ไม่วอก ไม่มัน แมทไปกับผิว ไม่ลอยแล้วก็ไม่เทาด้วยนะเหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับผู้ชายที่มองหาครีมกันแดดนะครับผมที่บางเบาเกลี่ยง่ายทาง่ายไม่วอกไม่มันแบบนี้ รวมถึงผู้หญิงหลายๆคนนะครับผมที่ชอบเนื้อครีมกันแดดที่บางเบาสามารถจะใช้ตัวนี้ได้ดีเลย แล้วก็สามารถที่จะเป็น makeup base ที่ดีให้กับคุณกันด้วยนะครับแต่ต่อระกุลจะลองทาที่ผิวหน้าให้ดู นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอกแล้วนะครับผม ทาให้ได้2ข้อนิ้วมือนะครับต่อระกุลกะเอาอาจจะเยอะหน่อยหนึ่งเพราะว่าอยากจะให้ประสิทธิภาพในเรื่องของการกันแดดเนี่ย มันดีหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอมันเซ็ตตัวแล้วเนี่ย มันจะวอกไหม ตอนแรกที่ทาก็รู้สึกว่าหน้าขาวๆนะครับหน้าขาวเลย ปกติครีมกันแดดเนี่ยเขาจะให้ทาก่อนที่จะออกไปเผชิญกับแสงแดดนะครับประมาณ 15-30 นาที บริเวณลำคอ หลังใบหู เกลี่ยให้ดีให้ทั่วแต่เกลี่ยง่ายครับ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เวลาที่ผู้ชายหลายๆคนนะครับผมไปโพสต์ไปตั้งกระทู้ไปถามหานะครับในส่วนของ แนะนำครีมกันแดดดีๆครับปกป้องสูงๆไม่เหนียวไม่มันไม่เยิ้มไม่วอกไม่อะไรเนี่ยนะครับก็จะมีคนเข้ามาแนะนำเจ้าตัวนี้กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ชอบใช้ แล้วก็อาจจะมีส่วนหนึ่งนะครับผมหลายๆคนที่เข้ามาเตือนแล้วก็บอกว่าเจ้าสูตรนี้ของ biore หรือว่าทุกสูตรแทบจะทุกสูตรเนี่ยมันมีแอลกอฮอล์เยอะนะให้ระวังด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ การพิจารณาของคุณก็แล้วกันเนาะวิจารณญาณของแต่ละคนว่าคุณแพ้แอลกอฮอล์หรือไม่หรือว่าคุณคิดว่าแอลกอฮอล์น่าจะมีนะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับต่อผิวของคุณในอนาคตหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วแอลกอฮอล์ที่ใส่มาในครีมกันแดดมันจะมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะเป็นตัวการละลายส่วนผสมต่างๆให้มันเข้ากันเพราะฉะนั้นในครีมกันแดดส่วนมากนะครับผมก็จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เข้ามาด้วยแต่อาจจะมากหรือว่าน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อแต่ละสูตรกันนั่นเองนะครับผม วิธีการดูว่าแอลกอฮอล์เนี่ยในแต่ละยี่ห้อเขาใส่มาเยอะมากน้อยอย่างไรก็ดูนะครับอ่านส่วนผสมดูถ้าเกิดว่ามันอยู่ในอันดับต้นๆนะครับก็แสดงว่าเขาใส่มาเยอะหน่อยนั่นเองนะเวลาอ่านเรียงส่วนผสมนะครับผมก็จะเรียงจากมากไปหาน้อยนั่นเองนะครับ หน้าใสกันมาทันทีเลยนะครับผม เป็นเนื้อมิ้วน้ำนมเกลี่ยง่ายทาง่ายกันแดดสูงกันน้ำกันเหงื่อนะครับผมแล้วก็ ไม่เหนียวไม่มันแล้วก็ไม่วอกด้วย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ตอนนี้ครีมกันแดดได้ซึมหาย ไปกับผิวของต่อตระกูลแล้วนะครับ ไม่ทิ้งความเหนียว ไม่ทิ้งคราบมันแล้วก็ ไม่วอกด้วย สังเกตว่ายังเห็นรอยสิวอยู่บ้าง ไม่ได้ปกปิดเหนียวหนึบอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะ ออกไปเผชิญกับแสงแดดจัดๆข้างนอกกันแล้วรวมไปถึงการเล่นกีฬาอะไรต่างๆนะครับแต่นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการอยากจะให้ประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของการกันแดดได้สูงดีจริงๆเนี่ยคุณควรที่จะพกนะครับไปด้วยนะครับเพื่อทาซ้ำในระหว่างวันนะครับเพราะว่านะครับแม้ว่ามันจะกันน้ำกันเหงื่อได้เป็นอย่างดีแต่เพื่อความมั่นใจนะครับผมว่าเขาจะปกป้องเราได้สูงสุดเราก็ควรที่จะเอาไปทาซ้ำในระหว่างวันสาวๆหลายคนที่แต่งหน้านะครับผมก็อาจจะต้องลองดูว่าถ้าเกิดว่าทาทับเครื่องสำอางแล้วเนี่ยมันจะทำให้เครื่องสำอางบนหน้าของคุณเนี่ยมันเลอะเลือนหรือไม่อะไรอย่างไงแต่จริงๆแล้วต่อตระกูลเชื่อว่าน่าจะใช้ได้ดีนะครับ เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่มีผิวมัน เหมาะกับคนที่ต้องการนะครับการปกป้องสูงๆเหมาะกับคนที่นะครับผม ไม่ต้องการเนื้อครีมกันแดดที่มันเหนียวแล้วก็หนักหน้ามากๆนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีสำหรับต่อตระกูลเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าชอบนะครับครีมกันแดดของ biore ในสูตรแรกๆที่ออกมาแบบนี้หลายๆสูตรด้วยเหมือนกันนะครับแต่อาจจะติดที่เรื่องของแอลกอฮอล์กันนิดหนึ่งนะครับผมว่า ก็กังวลเหมือนกันว่าใช้ไปนานๆแล้วมันจะมีผลกับผิวในระยะยาวหรือเปล่านะครับหลายคนก็เข้ามาทำให้จิตตกเหมือนกันนะครับผมว่าใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยผิวมันจะแห้งจะเหี่ยวรูขุมขนจะหยาบจะใหญ่จะกร้านอะไรยังไงนะครับผมก็ต้องลองกันดูนะครับใช้วิจารณญาณของแต่ละคนกันดูก็แล้วกันนะครับหรือว่าใครที่คิดว่านะครับปัญหาเหล่านี้มันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นหรือสูตรอื่นที่ดีๆแต่ว่าสำหรับต่อตระกูลแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าถามมาในเรื่องของโจทย์ที่ให้มาว่าอยากได้กันแดดดีๆคุมมันกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อต่อตระกูลแนะนำตัวนี้ให้เลยว่าดีมากๆเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อการปกป้องสูงสุดกันน้ำกันเหงื่อสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งหรือการเล่นกีฬาได้เป็นอย่างดีเลยจริงๆแถมหาซื้อง่ายราคาก็ไม่แพงกันด้วยนะครับอย่างที่ต่อตระกูลซื้อมาหลอดนี้นะครับผมราคาก็จะอยู่ที่100กว่าบาท200กว่าบาทนะครับแล้วแต่ช่วงแต่ใช้ได้นานด้วยเหมือนกันเพียงแต่ว่าต้องระวังในเรื่องของแอลกอฮอล์ที่มีอยู่เยอะใน biore สูตรนี้กันแค่นั้นเองครับ ใครที่มีคำถามนะครับผมเข้ามาถามกันได้นะครับใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใครใช้อยู่ชอบไม่ชอบอย่างไรเข้ามาคุยกันใครมีคำถามเข้ามาถามกันได้หรือใครอยากจะ request อะไรอยากให้แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนอีกเข้ามาขอกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ DJ ต่อกันด้วยวันนี้ DJ ต่อ REVIEWER ลาไปก่อนสวัสดีครับ